ต้องปัง เนี่ยนะคะ ใช้เนยถังทองด้วย แล้วก็อันนี้เป็นเมนูนะคะ อันนี้เมนูขนมปังเยอะมาก น่าอีทมาก เดี๋ยวที่เขาจะทาเนยถังทอง เหมือนลูกชิ้นย่างเลย น่าอีทสุดๆ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มลูกชิ้นคือลูกชิ้นเนื้อนะคะ อันนี้เป็นโกโก้ค่ะ อืม สังขยา ไป นี่บีทรูทนะคะ ชาน ดิบแบบ น่าเย็นปะ ฮอทดอกแดงค่ะ รสบีทรูท ดิบสีแดงอร่อย